กดอะไรมา
อืม
หมูกระทะจ้าพี่น้องหมูกระทะค่ะ หมูกระทะที่เพลินลำโขงค่ะ ร้านนี้ถ้าใครมาหนองพอกต้องกินค่ะไม่ได้จ้างนะคะ กินแล้วอร่อยก็แนะนำ หมูทางร้านหมักเอง คันพี่น้องที่มาจากทางพนทอง บักหลาประมาณดึงไปลูกแดดแดด โอเคดึงไปอีก ทำแมนแมนลูก มีแผนกดึงประมาณกลาง กลับมาจากทางบนห้องปั๊มปตทอยู่ขวามือค่ะเลี้ยวซ้าย ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ถ้ามาจากทางอื่นคันเห็นปั๊มปตทคันปั๊มปตทอยู่ซ้ายมือให้โค้งรถกลับด้วยค่ะเด้อ อร่อยมาก กินอยู่ร้านเดียวนี่แหละมาบ้าน ส่วนมากซื้อกลับไปกินที่บ้านวันนี้ก็มานั่งกินที่ร้านค่ะ น้ำจิ้มอร่อยหมูหมักอร่อยมาก เมื่อนั้นร้านปิด ร้านที่นี่ปิด ก็เลยไปซื้อแบบสั่งกิโลขายหมูมันจะเป็นสีชมพูชมพูไหมค่ะจะไม่เหมือนที่นี่ที่นี่คือเขาหมักเอง คือมันจะอร่อยเป็นเสน่ห์ของเขา ตีลังกายันนะคะ ว่าไม่ได้จ้างแซ่บ ข้างๆเป็นผ้าแค่แบบจุ่ม
เนี่ย
ประมาณนั้น
ใช่ ล้างดีด้วย
นะ
ล้างดีน้ำ
แม่นว่ะ มึงมีเสน่ห์จน <laughs> มึงมีเสน่ห์จนเสียกับทั้งร้านนี่ว่ะ ตุ้มตุ้ม
เอา
หันกล่องไปข้าวนึงให้เห็นมาเนี่ยดึงประมาณไหม <laughs> ลูกชายค่ะลูกชายพี่สาวพี่สาวเป็นตากล้องอันนั้นคือหลานชายลูกชายของอีตุ่มอีตุ่มคือพี่สาว พี่สาว
เขามีอินเทอร์เน็ตให้เล่นฟรี
อามีบ่
อืม
ยี่นี่
ใช่
มีไวไฟบ่
แม่น
เอาตบท้าย ค่ะ มาซุ่มอ่ะ
กระซุ่มเหรอ
มาไก่ๆซุ่มไปมาไก่ๆ